วันนี้อยู่ที่สาขา นครศรีธรรมราชนะคะ บริษัทชวงโฮเอ็นเตอร์ไพรส์นะคะ สาขานครศรีธรรมราชตั้งอยู่ที่ตึก CP ใกล้ๆกับโลตัสนะคะ จะเห็นได้ว่า บรรยากาศเงียบสบายเพราะตอนนี้ สมาชิกส่วนใหญ่ก็ออเดอร์ออนไลน์ ในธุรกิจประจำวัน ในชีวิตประจำวันของเรามีธุรกิจเปลี่ยนที่จ่ายย้ายยี่ห้อซื้อสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเราสามารถที่ซื้อง่ายๆโดยที่ ใช้ระบบออนไลน์นะคะแล้วก็สั่งซื้อทางเว็บไซต์ของบริษัทได้นะคะแล้วก็ LINE แอด ตอนนี้บริษัทเขาอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกนะคะ เราสามารถสร้างธุรกิจง่ายๆโดยการเปลี่ยนที่จ่ายย้ายยี่ห้อซื้อจากที่อื่นมาเป็นที่นี่นะคะและก็ได้ดูแลสุขภาพเราลงทุน200 บาทนี่จะมี ยาแผนโบราณอยู่ในบริษัทนี้ด้วยนะคะเราสามารถที่จะ หยิบใช้ยาแผนโบราณตอนไหนก็ได้เพราะนี่คือหน้าร้านของเรานะคะ เราเป็น คู่ค้านะคะเราเป็นคู่ค้ากับบริษัทเราอยู่ฝ่ายการตลาดนะคะเราอยู่ฝ่าย marketing เราสามารถที่จะเปิดตลาดได้ตามต้องการเลยโดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะและบริษัทเขามีหน้าที่จ้างพนักงานแล้วก็ ดูแลระบบต่างๆนะคะเราแค่เปิดตลาดนะคะ เราซื้อสินค้าใช้หรือสมาชิกทุกท่านซื้อสินค้าใช้ก็สามารถที่จะได้ส่วนลด ตามแผนการตลาดของเขาและก็รับรายได้ได้ด้วยถ้าคนคนนั้นสร้างธุรกิจนะคะ ในธุรกิจเครือข่ายมันจะมีคนอยู่ 2-3 ประเภทนะคะที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ ประเภทแรกก็คือบริโภคสินค้าอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ซื้อกินซื้อใช้โดยที่ไม่ต้อง ขยายต่อนะคะแล้วก็ประเภทที่2ก็คือ คนที่เข้ามาเพื่อจะสร้างเครือข่ายนะคะ เข้ามาเพื่อจะสร้างเครือข่ายผู้บริโภค ประเภทที่3ก็มี บางคนก็เข้ามาเพื่อที่จะสร้างเครือข่ายผู้ขายนะคะ แต่บริษัทชวงโฮเขาก็ให้ความสะดวกกับสมาชิก ทุกคนเสมอเหมือนกันนะคะและก็ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมเหมือนกันหมดเลยทุกคนนะคะสมาชิกเข้ามาลงทุน200 บาทเพื่อใช้ระบบของบริษัทแถม ยังได้ใช้สินค้าที่มีความปลอดภัยนะคะกินก็ไปก็คุ้มครองผู้บริโภคเรื่องสารตกค้างนะคะ มาทำธุรกิจชวงโฮนี่ก็ปี8 ปีแล้วค่ะย่างปีที่8 ที่นี่จะมี ต้มลูชุนชาเลี้ยงสมาชิกนะคะอยู่ทางนี้นะคะนี่จะเห็นว่าเนี่ยทาง กระติกนี่ค่ะจะเป็น ลูชุนชานะคะสำหรับที่สมาชิกเข้ามานั่งดื่มลูชุนชานะคะเขาก็สามารถที่จะต้มแล้วก็เลี้ยงสมาชิกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะแล้วก็จะมี ส่วนของกาแฟ ของบริษัทเขาสามารถที่ให้สมาชิกร่วมบุญนะคะ ซื้อกาแฟซองละ20 บาทนะคะแล้วก็บริษัทเขาไม่ได้หักหน้าที่จ่ายเขาเอาส่วนนี้ที่สมาชิก มาซื้อกาแฟเนี่ยเอาไปบริจาคประจำปีนะคะปีหนึ่งก็ได้หลายแสนเลยทีเดียวนะคะให้กับไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็ บ้านพักคนชรานะคะนี่คือสิ่งที่ บริษัทเขา ทำกุศลขายของด้วยทำกุศลด้วย เราต้องการมีรายได้จากชีวิตประจำวันเราสามารถจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแล้วก็สร้างรายได้ได้จริง ไม่ต้องวิ่งหางานทำรายได้เกิดจากที่เราซื้อกินซื้อใช้ตรงนี้นะคะแล้วก็ เราซื้อได้ตามอำเภอใจของเราเลยเราไม่ต้องไปซีเรียสว่าเราจะต้อง บังคับโดนบังคับให้เขาให้ซื้อแต่อย่างใดนะคะบริษัทเขาไม่ได้บังคับเราแต่อย่างใดเราอยากซื้ออะไรเราก็ซื้ออยากกินอะไรก็กิน เอารายได้ที่เกิดจากการซื้อกินนะคะนี่ผลกำไรเพราะ บริษัทเขาไม่มีพ่อค้าคนกลางเขาผลิตเองขายเองทุกอย่าง ผลิตภัณฑ์ ของบริษัทมี30ชนิดด้วยกันนะคะ30ผลิตภัณฑ์นะคะ แต่บริษัทขายเองหมดค่ะแล้วก็ผลิตเองนะคะเราไม่ได้ทางบริษัทเขาไม่ได้จ้าง บริษัทอื่นผลิตนะคะบริษัทเขาผลิตเองทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เอากำไรค้า ปลีกค้าส่งมาแบ่งให้กับสมาชิกคืนกับสมาชิกที่คนใดต้องการทำตลาด นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่ชวงโฮให้กับสมาชิกทุกคนมันขึ้นอยู่ที่ว่า ใครจะมีไอเดียและมองเห็นโอกาสตรงนี้หรือเปล่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้เดือนหนึ่งเป็น10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านได้เลยอยู่ที่เรานะคะอยู่ที่ความสามารถของตัวบุคคลนั้นๆนะคะ